สวยและดีมีอยู่จริงกับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง สภาพดีพร้อมใช้งาน สวัสดีค่ะ วันนี้ Open Road ของเราก็มีรถดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือ Proton Exora หนึ่งจุดหก Turbo ที่มาพร้อมกับไฟดวงโตๆเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์มาพร้อมกับไฟตัดหมอก และด้านหน้าตรงโลโก้ก็ยังมีโครเมียมสีเงินตกแต่ง เพื่อทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Proton Exora คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Brembo ซี เอฟ อี หนึ่งพันหกร้อย ซี ซี Turbo ที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก ถัดกันมาเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ตรงนี้ยังมีสติกเกอร์ติดอยู่ นั่นบ่งบอกถึงคันนี้ยังไม่เคยถูกเปลี่ยนอะไหล่มาเลยนะคะ อะไหล่ยังเดิมหมดทุกชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ บอดี้ของเขาเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีทั้งหมด ทั้งคันนะคะ ริ้วรอยน้อยมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ โคมไฟท้ายไฟเลี้ยวเป็นโคมดำ ดูสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ ด้านบนก็มีสปอยเลอร์สวยๆมาให้ด้วย ตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอด มาพร้อมกับด้านล่าง Parking Sensor สองจุดค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางของ เบาะก็สามารถพับเก็บลงไปได้ทั้งสองเบาะเลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยนะคะ ภายในสะอาดมาก ให้ความรู้สึกไม่อึดอัดเลย ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็กว้างขวาง อย่างเบาะตรงนี้ของเขาก็ยังมีรูระบายอากาศมาให้ เป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตสี two-tone และยังมีปีกอกกระชับมาให้ด้วย เวลานั่งก็จะทำให้รู้สึกไม่โคลงเคลง นั่งได้สะดวกสบายตลอดทุกการเดินทางเลยค่ะ ถัดกันมาตรงส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสามก้านที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้จากพวงมาลัยนี้เลย และที่พิเศษเลยคันนี้มี cruise control มาให้ด้วยค่ะ ตรงในส่วนคอนโซลกลางนะคะ จะเป็นโทนสีดำตัดกับลายไม้ที่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ ซี วี ที ค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ กว้างขวางมาก อย่างตรง legroom กับ headroom ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย อย่างเบาะของเขานะคะ ก็นั่งได้สบายมาก เหมือนกับเรายกโซฟาจากที่บ้านมาไว้ที่รถเลยค่ะ และตรงตรงกลางนี้นะคะ ก็ยังมีรูระบายอากาศ และก็ปีกอกกระชับมาให้นั่งได้สบายเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวที่จะร้อนเลย เพราะว่าเขามีแอร์มาให้รอบคันเลยค่ะ จะบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้สุดๆไปเลยค่ะ Proton Exora คันนี้มีระบบ Cruise Control หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เป็นฟังก์ชันหนึ่งของรถยนต์สมัยใหม่ เป็นระบบทางวิศวกรยานยนต์ที่คิดค้นมาเพื่อลดความเมื่อยล้าของผู้ขับรถทางไกล มีข้อดีคือทำให้รถประหยัดน้ำมัน และมีประโยชน์ต่อการขับรถบนทางด่วน หรือทางไปต่างจังหวัด อเนกประสงค์สไตล์สปอร์ตแบบครอบครัวที่ให้ความคุ้มค่าแบบสุดๆกันไปเลยทีเดียว ก็ต้องคันนี้เลย Proton Exora หนึ่งจุดหก Turbo ท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชม เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย